มาฟังเรื่องตาบอดกับติดอ่างบัดนี้มักตาบอดกับบักติดอ่างนี่เป็นเสี่ยวกันบัดนี้ สองคนนี่เรียนนำกันมาตาน้อยถือกันยอกกันมากระทั่งมาเถอะ มาตลอดวันเถอะ มื้อนั้นฝนตกแล้วบัก ติดอ่างเลยไปสั่นงาไม้ใส่บักตาบอด
ว้ายห่ามันเอ้ยฝนตกบ่ทันเอียนตัวนี้แม็กว่าซั่น ตาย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 ว่าซั่น
ว่าแล้วก็ย่างเข้าหาส้นอุ้มไผ่แล้วบาดนี้ย่างเข้าไปท่าใดก็บ่ฮู้ เข้าไปในกอไผ่บาดนี้ บักติดอ่างก็ซ้อมเบิ่งอยู่ซะเพิ่นออกบ่ได้แล้วบาดไอ้ตาบอด
เฮ้ จังได๋ล่ะบาดนี่ฮะ ว่ามันย่างเข้ามาถืกทางอยู่ว่าซั่นมันคือบ่มีปองออกล่ะหั่นน่ะซั่น ไม่จังหนาแท้ตากอไผ่ดิแว่ว่าซั่น
หาหม่องออกก็บ่ได้บาดนี้ บักติดอ่างก็ยืนหัวขวัญอยู่หั่นล่ะโอ้ยบักห่ามึงเอ้ยซั่น หาปองออก ลอดไปลอดมาเข้างามไผ่บาดนี้
ไอ้ตายแล้วกูบัดนี้ว้ายไปไสน้อบักติดอ่างนี่คือบ่มาเนาะบักอ่างนี่ว่าซั่น
นี่บักห่ามึงเอ้ยมึงเข้าไปหยังในหันว่าซั่น
ว้ายฝนตกเนาะว่าซั่น
ฝนตกให้หยังกูเป็นผู้สั่นงาไผ่ซั่น
ว้ายมึงหาเล่นที่เล่นเนาะว่าซั่น ตัวกูอยู่เรื่อยละมึงอะน่ะว่าซั่น
เออก็มักม่วนเนาะว่าซั่น มื้อหนึ่งบาดบักติดอ่างออกมาหาบักตาบอด ได้แหกับของแล้วย่างไผไวไผไวมา เห็นกันก็บ่ได้เด้ยอกกันโลดวันเถาสองคนนี่ก็เลยย่างมาทางหลังแล้วไอ้บอดก็กำลังนั่งเล่นอยู่ห่มไผ่ผู้เดียวติดอ่างก็ย่อย่อไปทางหลังนั่นล่ะ
จ้าเอวท่านว้ายหาไว้กูตื่นบัดบักข้านี่แม่ว่าซั่นเตะจักบาทซะว่าเฮ้อซั่นว้าย ยอกว่าเขาห้ามไว้กูตื่นไว้ว่าซั่น
เฮ้ยมึงสิตื่นหยังก็ดอกกระเดียกูสิพาไปตึกแหมื้อนี่ว่าซั่นติดอ่างว่า
ตึกไสละหมอซั่น
พุ่นน้องพุ่นละว่าซั่นว่าแล้วก็ย่างนำก้นกันไปตาบอดย่างนำก้นบักติดอ่างย่างออกหน้า เห็นท่อนไม้ก็ตัวบักตาบอดแล้วว่าดิ งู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 ซั่น ตาบอดเต้น
ข้างย่างโลดว้ายห่ามึงเอ้ยว่าซั่น รวยขากูรวยลายวันนึงวังหันว่าซั่น
ทีหลังมาบักห่ามึงว่าซั่นงูงูตายว่าซั่น
ก็ย้อนกูเป็นสิเป็นเหม็นละแม่ขนาดว่าซั่น
ตาบอดหัวดีบ่คอยวันต่อไป ไปฮอดตาบอดเป็นผู้พายเฮือ ติดอ่างเป็นผู้ตึกแหวันเถาะ พายดีๆเด้อตายดีๆเด้อบอด
ว่าซั่นเอ้อกูก็พายดีปานนี้ล่ะว่าซั่นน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 ั่นกูสิตกว่าซั่นเฮ้ยว่าซั่นนั่นนั่นสิตกอีหลีแล้วว่าซั่น มันบ่ตกดอกไปโลดไปโลดซั่นว่านโลดซั่น ต้องการมองได้ว่านโลดซั่นมันบ่อนอยู่นั่น
ว่าซั่นเฮ้ยเว้าปานมึงเดี๋ยวเห็นเนาะว่าซั่น
จักละเดาเอาไปจักซั่นละ
ว่าซั่น พายมาขัวขัวขัวซั่น บักตาบอดก็พายเหือไปตามบักติดอ่างบอด
นั่นกูสิตกว่าซั่น
บักตาบอดพายเฮียไปบัด
อ้าวมันคือว่าไปไสมาไสเลยเดี๋ยวนี้ท่าน
มันสิไปจังไดว่าซั่นมันส้นฟังแล้วว่าซั่น
ถอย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 
ว่าซั่น บักตาบอดก็พายเฮียขึ้นถอยบาดนี่
มึงคือนั่นวานแต่เดี๋ยวนี้
ว่าซั่นบักตาบอดก็พ้อยติดอ่างไปนำกัน ติดอ่างเห็นปลาบอนก็ว่านสวด
นั่นกูว่าแล้วว่าซั่นเป็นจังไดล่ะคือว่าแล้วว่าซั่น
เอาอยู่นิ่งๆแน่เฮียนั่นน่ะว่าซั่น
เออเออเออว่าซั่น
ติดอ่างลงไปงมแหแล้วบาดนี้ ตาบอดก็พายเฮียมึงสิไปไสเดี๋ยวนี้มึงสิไปไสว่าซั่น
ก็พายท่ามึงอยู่แถวนี้แหละ
ว่าซั่นเพิ่นบ่เห็นหุงเนาะพายเฮียอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่บาด
กลับมาว่าซั่น
เพิ่นบอดก็พาย
ไปเอ้ยกำลังสิกลับอยู่นี่แหละว่าซั่น พายดีปานนี้แล้วมึงอยู่ทางใดอยู่เนี่ยว่าซั่นมาพี่ว่าซั่น ซ้ายคือขวาว่าซั่น
ขวาขวานี่ล่ะมานี่ซ้ายซ้ายว่าซั่น
แน่มึงให้กูไปทางใดอยู่เนี่ยว่าซั่น
บักติดอ่างกับพ่อบักติดอ่างบักตาบอดเขาพ่อบักตาบอดพ่อกันนั่นล่ะ ท่าที่จอดเฮือท่าที่เห็นกัน บักบอดสิพายว่าเอาบักติดอ่างในเฮ้อว่าซั่นพายว่าเป็นภาษาเลยเบิ่งว่าซั่น
ไปหาว่านแหตึกแห
มึงกูเป็นผู้พายดอกบาดนี้ว่าซั่น ตึกตึกดีๆกับพ่อเด้อมึงอะนะว่าซั่น
กูสิเห็นหงติว่าซั่น
เออกูสิบอกดอกว่าซั่นคันมันบ่อนหม่องใดกูบอกมึงว่านแล้วว่าซั่น
เอาว่านว่าซั่น ว่านแถวนี้บ่ตาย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 เว้ยกูบ่ได้ตั้มท่าว่านนะมันตกก่อนว่าซั่น
โว้ยบักห่ามึงก็เป็นซัวตายมึงเนาะว่าซั่น ท่าที่ตั้งหลักตั้งท่าได้บาดนี้บักตาบอดกับบักติดอ่างก็พายเฮียไปเรื่อยๆแล้วหาตึกแห พายไปบาดนี้ไปฮอดสะพานแล้วบาดนี้ไอ้ผู้ติดอ่างก็พายไปข้าแล้วหาปลาบอนอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปักบอดบอดบอดตะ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 ว่าซั่นหัวต่ำสะพานตกน้ำตามพานว่าซั่น
ว้ายบักห่ามึงเอ้ยว่าซั่นหัวกูนอเบิดแล้วว่าซั่น มึงก็ยังมาบอกกู
ว่าซั่นกูก็ว่าตะตะอยู่นี่ละว่าซั่นมันออกยากโพด
บ่ไหวเลยมึงว่าซั่นโอ้ย
มาออกจากหั้นแล้วบาดนี้บักบอดกับบักติดอ่างก็พากันพายไปเรื่อยๆไปวังใหม่วังนี่มันบ่หมานมันออกไปบักบอดเป็นผู้ตึกแห
บอกกูเด้อว่าซั่นอ่างว่าซั่นคันเห็นปลาบ่อนน่ะบอกโลดซ้ายขวาว่าซั่นรับรองว่ามีพลาดว่าซั่น
พายไปเรื่อยๆบาดนี้บักติดอ่างก็ไปเห็นแข่แล้วบาดนี้หุ้ยท่าน
ตะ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 ว่าซั่นบักบอดว่านตะพานโดดน้ำตามโลดตะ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 เข้ว่าซั่น
แข่อะไรบักตาบอด
ว้ายแค่แค่ว่าซั่นแค่ว่าซั่น
เฮ้ยบักตาบอดท่าสิเอาตัวรอดได้
เฮ้ยบักห่ามึงเด้อว่าซั่น ตะเข้ก็บ่บอกกู
ว่าซั่นกูกำลังสิว่าตะเข้ว่าซั่นมึงคือไปโดดน้ำก่อนซั่นน่ะว่าซั่น
เฮ้ยกูก็ว่ามึงสิว่าตะพานเนาะว่าซั่นถ้ามันไม่ตายทั้งสองเนาะ
เด้ว่าซั่น ตกลงบาดนี้โอ้ยเศร้าตึกแห
ปะปะปะเมียเมียเมียว่าซั่นบ่คือบ่คือมื้อนี้ว่าซั่นดวงบ่ให้ดวงบ่ให้ บ่คิวบ่คิวเว้ยว่าซั่นไปมาหาจ้ำแจ่วพุ่นเฮาว่าซั่น